เอาถือไว้ให้มาด้วยอ่ะเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวมันโชว์อีก
เอาเฟิร์นจ๋า ไปนะไปนะ
อ่ะ
ขายเก่งขายเก่ง
เอาวันก่อนเจอแฟนคลับแล้วถึงกับร้องไห้เลยเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่าถึงขั้นร้องไห้ดีใจเจอแฟนคลับ
อ๋อ คือมันเป็น moment แบบ เขาตะโกนว่าคิดถึง แล้วเราก็คิดถึงเขาเหมือนไม่ได้เจอกันมาแบบ6 เดือนนะคะก็เลยมีความแบบลื้นๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้ยร้องไห้น้ำตาไหล
เห็นบอกว่าน้ำตาซึมเลยทีเดียว
มันเป็นแบบ เหมือนแบบความคิดถึงมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันไม่ทันตั้งตัวก็เลยแบบเออคิดถึงพวกเขาจัง
รู้สึกไงบ้างที่แฟนคลับแบบว่ามารอเราก็อยากเจอเราไม่ได้เจอนาน
เราก็อยากเจอเขาค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเหมือนเราแบบเจอกันได้แบบไม่นานเท่าไหร่แล้วหนูมีงานต่อ แล้วก็มีพี่ๆก็มาบอกว่าเออมันต้องเข้าห้องแต่งตัวแล้วนะอะไรเงี้ยมันมีความแบบใจหายนิดๆเหมือนแบบเพิ่งเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้บอกเลยแฟนคลับบ้างคะวันนั้น
เนาะหนูก็สารภาพไปเลยว่าคิดถึงคิดถึง
รู้สึกไงบ้างที่แบบเจอแล้วแบบ คือเราแบบ
มันก็เป็นความผูกพันนะเนาะพอแบบมีช่วงที่หนูงานเยอะมีอีเวนต์บ่อยก็จะได้เจอกันบ่อย แล้วพอหลังจากโควิดมันก็ยาวแบบยาวมากๆ แล้วก็จะเห็นกันแค่ตามใน Instagram อะไรอย่างงี้แล้วพอมาเจอกันจริงๆมันแบบมันมีพลังงานความคิดถึงบางอย่างที่แบบเขาเจอเราเขาก็ดีใจเราเจอเขาเราก็คิดถึงอะอย่างเงี้ย
วันนั้นเขาแสดงเซอร์ไพรส์อะไรเราไหมหรือว่าแสดงท่าทีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่แบบมันเป็นแววตาของแบบ อยู่กับหนูมาเป็น10 ปีแล้วอะไรอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นแววตาของความคิดถึงอะไร
จะมีโปรเจกต์อะไรที่จะใกล้ๆกันไหม
เดี๋ยวว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็คงมีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้นค่ะ
ผอมเหรอ
อ่ะช่วงนี้ดูผอมลงไปเยอะเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
ผอม
จากหมูกระทะ
รู้จักค่ะรู้จัก
กินบ้างไหม
ก็เป็นช่วงนี้จะทำงานเยอะด้วยค่ะ แล้วก็ต้องพยายามคุมเลือกทานเอาอะค่ะ
ลดไปกี่โลคะ
ประมาณ3
คือเราตั้งใจจะลดหรือยังไง
ก็คืออยากคุมน้ำหนักด้วยค่ะ
ทำไมถึงอยากที่จริงเราก็เป็นคนผอมอยู่แล้วทำไมถึงต้อง
อุ้ยไม่ได้วัดเลยค่ะ
ถึงขั้นต้องมาคุมน้ำหนักอีกเฟิร์น
มันก็มีแบบหลาย ๆ งานบางงานก็อยากให้แบบผอมลงจะได้ถ่ายได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้นิดหน่อยค่ะแต่ไม่ได้แบบโอ๊ยตะบี้ตะบันจะลดอะไรอย่าง
จริงๆเราว่าตอนนี้โอเคยังครับหุ่นตอนนี้
อุ้ยไม่กล้าพูดเลยก็มันก็แล้วแต่งานค่ะ
ตอนนี้คือยังไงโอเคเราโอเคกับหุ่นตอนนี้ไหม
และ
ก็โอเคนะคะ
กับภาพที่คุณมองว่าเอ้ยผอมไปอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์น
ไม่ผอมไปหรอกค่ะเชื่อหนูเถอะ
คือจะลดอีกไหมคะหรือยังไง
ไม่ลดแล้วค่ะคงแบบพอมันอยู่ได้เท่านี้แล้วก็เสร็จงานที่เราตั้งใจจะให้มันแบบลีนลงหน่อยแล้วก็ต่อไปก็ใช้ชีวิตปกติกินปกติค่ะ
อย่างวิธีลดของเรามันลดยังไงอ่ะ
ป๊อปอุ้ยพูดได้เหรอ
ตอนนี้หนักเท่าไหร่คะ
<laughs> ประมาณ 46ค่ะ
เท่ากันเลยอ่ะ
ประมาณกันประมาณเดียวกันค่ะ
เป้าของเฟิร์น
อ่ะจริงๆหลายคนก็เลยแซวเรารู้จักไหมครับบุฟเฟ่ต์หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยรู้จักไหม
รู้จักชอบมากที่หม้อที่บ้านมีเป็นหม้อเลย
ได้กินไหมคะ
ได้กินค่ะได้กิน
จริงๆวิธีลดน้ำหนักของเฟิร์นเป็นยังไงอ่ะ
เลือกทานค่ะตอนที่อยากลงจริงๆก็จะแบบไม่ทานของทอด
ออกกำลังกายไหมอะ
เห็นว่าจะมี เห็นว่ารถพร้อมถ่าย
ออกบ้างค่ะออกบ้าง
ชุดชั้นใน
เราก็รู้เยอะรู้จริงใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีตัวใหม่ออกมา
<laughs> ใช่ค่ะเลย
มอบใช่ค่ะ
เออเป็นไงคะจะได้โชว์เต็มที่
ก็ เสื้อในเขาสวยอยู่แล้วด้วยแหละ
เออ
อะไรเวลามันลดมากอย่างอื่นมันไม่ลดตามไปด้วยเหรอ
ก็ลดค่ะแต่ว่าเสื้อในดีค่ะ
เออ
แต่ว่าวันนี้งาน vivo นะคะทุกคน
เอามาถึง moment เมื่อกี้เลยก็แล้วกันใกล้วันเกิดแล้วเนาะเออเป็นไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็ทำงานค่ะปกติวันเกิดหนูก็ทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้วางแผนเลยว่าเออเดี๋ยวจะไป
นี่เหรอ
ไม่เลยค่ะ
นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยถ้าเกิดว่าสะดวกว่างอาจจะชวนที่บ้านไปทำบุญแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ก่อนหรือหลังอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะ
อุ้ย28แล้ว
เออ
เหงามะเหงามาปีนี้เหงามะ
ไม่เหงาคือคืนก็เลิก หมายถึงกับเพื่อนๆน่ะ
อ่ะจริงถาม
ไม่ถึงกับแฟนๆอ่ะเออกับหนุ่มๆมีบ้างมะ
ไม่มีเลยค่ะ
เออเรา 28
ไม่แบบ
ไม่เป็นไร
แล้วยัง
เราอย่าย้ำ
เผื่อมีใครสักคนช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเตรียมตัวไว้
<laughs> ไม่เลยค่ะ
จริงๆไม่มีใครเข้ามาจีบเราเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
จริงเราเคยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไง
เราปิดไหมเราปิดหรือเราบล็อก
ไม่บอกเลยค่ะไม่ได้ปิดด้วยค่ะ
เออ
ไม่น่านะคะพูดทุกรอบเลย
อ่ะประกาศไหมคะว่าเรา
ประกาศ
ยังโสด
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ประกาศ
อาย มันไปกันใหญ่แล้วค่ะ
แต่วันเกิดปีนี้จะมีอะไรพิเศษไหมเฟิร์นจริงๆแล้วมัน
อวยพรสิให้ได้มีแฟนเลย
เออ
อ๋อแสดงว่าอยากมีแฟนแล้ว
ไม่ก็เห็นเดี๋ยวไม่มีเรื่องถาม
จริงๆเรา
จริงๆอยากมีแฟนหรือยังคะ
อยากมีแฟนมะ
เฉยๆค่ะไม่ได้อยาก
เออแต่เสียงน้ำเสียงเราด่านะ
เดี๋ยวซ้ำเสียงอยากเหรอ
เอาไม่
แต่เมื่อกี้มันว่าอยากมีแฟน
ไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่ได้ซีเรียส
ที่บ้านเร่งไหม
ที่บ้านก็ไม่ได้เร่งค่ะพ่อกับแม่ไม่ได้ว่าอะไรจะอยากให้พักผ่อนมากกว่า
สเปคเป็นยังไงคะ
ไม่มีสเปคเลยค่ะ ถามกี่ทีก็ไม่มีจริงๆไม่มีจริง
เออไม่มี
เข้ามาเหอะอย่างนี้เหรอ
ไม่เกี่ยงด้วย
ตอนนี้เขาไม่ได้ซีเรียสไม่ซีเรียสถ้าเกิดว่ามันใช่ก็พรหมลิขิต
ไม่ซีเรียสเอาเรื่องงานดีกว่าเนาะ
ปีนี้จะมีอะไรบ้างคะ
นี่ใบเฟิร์นใบเฟิร์น
ปีนี้จะมีหนังปลายปีค่ะ
อ่า
หนังสนุกมากตลกมาก
เออ
ต้องดูนะคะ
ถ่ายไปนานยังคะ
หนังก็ตั้งแต่ Friend Zone กับนายอะค่ะก็มีเรื่องนี้
ก็จะกลับมาเป็น comedy
comedy ตลกค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับไม่ได้ลูก
ไอ้สดเดี๋ยวนะคะ
เมื่อกี้พี่ถ่ายกับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนก่อน
ได้เอาโทรศัพท์ไหม
ไม่เอา